สวัสดีค่ะวันนี้น้องซาร่าจะมารีวิวการต่อผมของน้องซาร่านะคะ ตอนนี้น้องซาร่าก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยแถวเซ็นทรัลวันอนุสาวรีย์นะคะ ทุกคนนี่ค่ะน้องซาร่าก็ผมสั้นนะคะ ตอนนี้เขาก็ต่อผมให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อเขาก็ต่อประมาณนี้นะคะ สวยมากค่ะเรียง เรียงสวยมากนะคะ น้องซาร่าก็ต่อราคา สี่พัน นะคะ ขนาดความยาว ยี่สิบห้า เซนนะคะ ที่ร้านเขาก็มีหลายหลายขนาดนะคะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบแปด อ่า ยี่สิบแปด เซน แล้วก็ สามสิบ เซนนะคะ ตามราคา ราคาก็มีหลายราคานะคะ ให้เลือกสรรได้นะคะ ทุกคน ก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝากอ่าช่องน้องซาร่าด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้น้องซาร่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำทำคลิปต่อไปค่ะ ใครสนใจต่อผมบ้างก็มาต่อได้นะคะ ร้านที่ร้านพี่อ้อย เซ็นตะวันอนุสาวรีย์นะคะ ใครชอบต่อผมบ้างคอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ทุกคน น้องซาร่าก็ชอบต่อผมเหมือนกันนะคะ ใครอยากผมผมสั้นแล้วก็อยากผมยาวสวยก็มาตอบได้นะคะ นี่ค่ะสวยไหมคะทุกคน ไปชมไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ จากผมสั้นแล้วก็ต่อผมแล้ว ต่อผมอยากผมยาวก็มาต่อผมนี้นะคะ ต่อผม ต่อผมเสร็จก็จะสวยเลยนะคะทุกคน